ที่เขาบอกว่านะแต่ของ ของ ของที่เขาสื่อสารต่างมิตินะที่บอกว่าในในความเป็นหลักมิติเนี่ยในความที่หลักมิติเนี่ยมันมีพีระมิดที่ตั้งอยู่หลายมิติมากเลยมันมีมันไม่ใช่แค่บนบนเฉพาะบนโลกอันนี้นะแต่ว่ามีพีระมิดที่มันตั้งอยู่หลายมิตินี่ไง นี่คือเหตุผลหนึ่งที่จะรู้แล้วว่าทำไมพีระมิดมันถึงไปตั้งได้ต่างมิติได้ ก็เพราะว่าพวกสัมภาระพวกเป็นผู้รู้ต่างๆเนี่ยเวลาเขามีองค์ความรู้ต่างๆแล้วเนี่ยเขาทำกระบวนการที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้พวกกระบวนการที่เป็นเป็นกลุ่มของพีระมิดก็ดีกลุ่มของวิหารต่างๆก็ดีเนี่ย เขาก็จะบอกบอกว่าคนที่เขาร่วมร่วมร่วมวิหารเดียวกันนะคะ ไปตั้งไว้ที่นู่นบ้างไปตั้งไว้ที่นี่บ้างอย่างใต้โลกเนี่ยตั้งนานไม่ได้ ดูดมาก ลงไปเนี่ยความรู้สึกเจี๊ยบนะความรู้สึกของเจี๊ยบเนี่ยลงไปปุ๊บเนี่ยโหเหมือนมันก็ร่างกายเจี๊ยบมันถูกดูด
อืม
มันเหมือนว่าใต้โลกเนี่ยมันมีพลังงานที่แบบพร้อมที่จะกินพลังงานเราอะ
กลืนกินใช่ไหมคะ
ใช่ใต้โลกอะแต่ถ้าเผื่อข้างบนเนี่ยนะอุ้ยเจี๊ยบนะแตกไปเยอะแยะเลยอะไม่ใช่ไปตอนแรกคิดว่าจะไปตั้งแค่อันเดียวนะแต่พอมันขึ้นไปจริงๆแล้วนะกลายเป็นว่ามันกระจายไปหลายที่มากเลย
ขยายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ขึ้นข้างบนกับลงข้างล่างนี่ต่างกัน ก็เลยบอกว่ามันจะมีโลกอยู่ที่ใต้ใต้โลกเราอะมันจะมีเมืองที่อยู่ใต้โลกอะเป็นเมืองที่มีความมืดอยู่
ค่ะ
เวลาเราเอาแสงสว่างลงไปนะคะเราเราอะคือแสงสว่างเราจะถูกดูด
ค่ะ
เราจะถูกกลืนกินพลังงานของเราซึ่งอยู่นานไม่ได้มันจะมันจะเพลีย มันจะเพลีย
ค่ะ
แต่เราเอาของเราไปตั้งแล้วมันคือมันคือกิจอย่างหนึ่งที่เราไปตั้งไว้แล้วเขาก็จะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยเหตุผลที่ต่างมิติมักพูดเสมอเลยเราก็เพิ่งเข้าใจนะว่าอ๋อมันยกกันได้เว้ยมันถ่ายกันได้เท่ากับเราเนี่ยเป็น เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ใช้ตรงเนี้ยไปตั้งไว้เลยนะ คือจะไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงหรือว่าคนอื่นเขามีมีความคิดอะไรแต่จะรู้ว่าเนี่ย วันเนี้ยที่เรามาทำตรงเนี้ยจะได้ทำพิธีการเนี่ยยกตรงเนี้ยไปตั้งไว้บนอากาศแล้วไปไว้ที่ใต้โลกเรียบร้อยแล้ว จบภารกิจ เนี่ยว่าบางทีเรามาทำเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่เรารู้ว่าเราเรามาทำแล้วมันมีคุณค่าสำหรับเราเสมอ แล้วมันก็เป็นคุณค่าสำหรับสถานที่นี้ด้วยอย่างเช่นมาเปลี่ยนเนี้ยเปลี่ยนโลกของของคนที่แบบ ถือดาบอะ
ติดอยู่
เออเขาติดอยู่จริงๆพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยนะโอ้ยไฮไลท์เลยอะแบบไปอยุธยาไปเลยอะ
ใช่ใช่
เออ
คือจริงๆเขาบอกว่า อาจจะเป็นเรื่องเล่านะพี่เจี๊ยบ อย่างที่พื้นที่ตรงที่มันมืดอ่ะ
อืม
พอมันมืดปุ๊บทุกอย่างมันก็จะถูกยุบลงไปที่ใต้โลกนี่แหละ
อืม
ที่มนุษย์จะใช้คำว่านรก
อืมอืม
แต่มันเป็นพื้นที่ที่พอคนที่ขาดแสงอะค่ะ เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็มีผู้คุมตรงนั้นด้วย เขาบอกว่าผู้คุมอะเหมือนกับถูกตัดขาดจากแสงสว่างก็เลยทำให้
อืม
มันขยายขึ้นแล้วก็มนุษย์มนุษย์ที่ถูกเขาเรียกอะไรถูกสิงอะ ความคิดของมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็พลังงานมืดอะค่ะเข้าไปครอบงำพอเขาใช้ชีวิตด้วยความมืดมนเขาก็ตกลงไปตกลงไปเนี่ยค่ะฉะนั้นทุกๆครั้งที่ เหล่าเหล่าครูหรืออะไรกันต่างๆที่มาที่เนี่ยมาเพื่อ ช่วยเหลือพวกเขา
อืม
ทำให้เขาแบบ คือแม้กระทั่งมนุษย์ด้วยกันเองก็ตามที่มันมีพลังงานลบเกาะอยู่ค่ะ เพื่อให้ข้างในมันแบบเอาออกอะเอาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพวกเราพอเยอะขึ้นปริมาณเยอะขึ้นก็จะช่วยใต้โลกได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ค่ะคือเราจำเป็นต้องต้องใช้แบบ คนเยอะ
ใช่
หนึ่งคนที่มีแสงสว่างแล้วก็ต้องเยอะด้วยเพราะมวลรวมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันต้องใช้มวลรวมอย่างอย่างเราอย่างเงี้ยเรารู้เลยเจ๊บรู้เลยเนี่ยเจ๊บเพลียนี่ตอนส่งให้พี่ต่อยไม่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 รู้สึกอะไรนะดีนะ
ใช่
เออแต่พอเนี่ยพอแบบเฮ้ยเราจะลงไปเออมัน
รอบนี้ใช่ไหมคะ มันอึมัน มันดูเข้มข้นไงไม่รู้อ่ะ
มา อืมมา
มันดูหนืดอ่ะพี่เจี๊ยบ
เออมันดูมันมันไม่พิ้วอ่ะเออมันไม่พิ้วแต่ว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราไงหมายถึงว่าถ้าเราไม่ทำอันเนี้ยก็คือมันก็ไม่มีใครเอากิจเนี้ยไปปักไว้ใต้โลก
ไม่เหมือนรอบแรกเลยอ่ะ ใช่ค่ะใช่
นะแล้วก็คิดว่าเออมันมันก็ดีอะนะมันดีสำหรับเรามันเราพร้อมที่จะทำตรงนี้ด้วยแหละใจเราอะแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ค่ะ
เออครบภารกิจศักดิ์สิทธิ์